ดอกแก้วลูก ดอกแก้วหลบไปก่อนลูก
ทำไมพละพลังมันมากกว่าเดิม
คงเป็นเพราะข้าขังมันไว้ในสุสานร้างนาน มันจึงมีเวลาฝึกฝนร่างกายทำให้พลังของมันเพิ่มมากขึ้น
ไอ้ปีศาจสามตา เฮ้ยสู้ๆนะเว้ย แน่จริงแกก็มาสู้กับฉัน ปีศาจกระจอก พ่อ เป็นไงบ้างลุง
พ่อเป็นไงบ้างดอกแก้วแกไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันยังไหวอยู่
ไม่เป็นไร
ไอ้เสือไอ้ก้าวไปช่วยสิงโต
ได้จ้ะไปพี่ก้าว ไปก็ไป ฉันยิงปีศาจสลายไปแล้ว
BUGABOOINTER